สวัสดีค่ะพี่
จ้าสวัสดีจ้า
ปูนายเองค่ะ
จ้าจ้า
อ่า อ่า
มาเยี่ยมนะคะ
อ่ะถุงหนึ่งพี่สำราญถุงหนึ่งของเจ้าเลือกเอาถุงได้
จ้า
พี่สำราญ
ก็ได้ซ้ำกันละติ
ไปสิไปหาพี่สำราญ
เจ้าเร็ว เชิญผู้ใดไปหายเล่า เจ้าเคยไปอยู่ไหม
ว่าแมนแล้วก็มีกับว่าพี่สำราญแล้วบ่อึดได้บักเขือมัน
นั่นเพิ่นเป็นคนลาวแต่ว่าลาวโรบลีเด้อค่ะ
กระถามเราเบิ่ง
อ่าฮะ
กระถามเราสะเกินขันมันเราบ่อื่นก็บ่ต้องให้เราเขากลับบ้านเถอะตัว
โอเค โอเค
พี่ถ้ามันถ้ามันถ้ามันมันเพิ่นบ่อึดอย่าเอาเด้อพี่หนูจะเอา
เอาของเธอก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของเธอก็มีถุงหนึ่งอยู่ที่บ้าน
รู้รู้รู้ว่ามีอยู่
ถามเพิ่นก่อน
เนี่ยมะเขือมันมันได้น่ากินไหม
อือฮะ
โอ้มันน่ากินมากเลย
Hi Lynette how are you
มาแล้วค่ะ มาถึงแล้ว บ้านคุณพี่ค่ะ
Her her lost her key
Her she lost her key
Hi how are you
ลุงลุง
สบายดีไหมคะ
Her husband lost her key, his key, and then they look all over the place and then in her purse.
and and in my purse
What on earth you put
ผู้ งามแต่แหละซะโอ้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ไปไปนั่งทั้งคุณไป
อ่ะ เราจะมานั่งตรงนี้นะคะ ขออนุญาตด้วยค่ะ
จ้าจ้า
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางด้วยจ้าเด้อมาเยี่ยมบ้านด้วยจ้า
Where you don't have a
มาเที่ยวบ้านพี่เขานะคะ
pork skin, huh?
มาเที่ยวบ้านพี่ โอ้ยดอกกุหลาบงามงามที่เพิ่นกว้างกว้างพี่น้องเนี่ยที่หลังบ้านเพิ่นกว้างกว้างผู้ใดนี่เจ้าของบ้านบอกโอ้ยบ่แม่นเจ้าของบ้านค่ะ
Yeah, it's
บางทีเพิ่นพี่น้องกว้างกว้างโอ้ยต้นบักม่วง
gone to the
ม่วงต้นบักใหญ่แม่นบักม่วงบ่น่ะ
น้ำเนี่ยมาให้คอยเลยยืนคอยนั่งหาหนูนะกูหน้าบอกเลยเอาบอลบอลนั่นใส่
ต้นเอียง
โอ้พักโอ้พักใช่
พี่ต้นอะไร พี่ต้นอีหยังคะนี่
นี่เอาไข่ต้มในหน่วยหนึ่งต้มแล้ว
โอเค
ไอ้กินก็ขอบกับเว้น
อุ้ยมีดอกบัวด้วย
อันไหน
ต้นอีหยังคะพี่
ก็ดอกจำปีไง
นี่ดอกจำปีสบจ้า
อือฮะ
ปลายต้นบักใหญ่หนึ่ง
หิบมาน่ะว่าแต่สายวิดีโอเพิ่นเพิ่นก็อยากเฮ็ดที่สร้างน่ะนะมาสายนั่น
แม่นบอกมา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 หนู
โอ้
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว
เดี๋ยวถาม
เดี๋ยวด้วยค่ะ
แล้วจะทำยังไงเนี่ยแล้วไปลงที่ไหน
นี่ค่ะ มาค่ะ อ่ะ จะทำยังไงคะ
อ่ะนั่งนั่งให้เต็มที่นั่งเต็มที่
นั่งตรงนี้เหรอ นั่งเต็มที่เลยเหรอ
จัดกล้องดีๆสิ
จัดห้องดีๆ
อือฮะ
โอ้ย ไปถ่ายว่าคนนอนสะเล่งเน่งอยู่นอน
เฮ็ดอาดลาดอยู่
นั่นอาดลาดอยู่ผุนท่านอนเพิ่น
ลูกสาวไผผู้งามอาดลาดนี่แหละ
ลูกสาวผู้ใดมานอนอาดลาดอยู่แถวนอกบ้านเนี่ย
อือฮึ
แม่ผู้ใดบ่ลูกสาวไผแม่ผู้ใดคืองามอาดลาด
ได้ไหมตรงไหมเออโอเค
ได้พุ่นนะโอ้ย งามใช่
แสงมันสะท้อนหรือเปล่า
แสงสะท้อน
พี่คุณอุบล
ต้องปิดอันนี้
คุณอุบล
หน้าต่าง
แสงมันแสง
เออ
แสงป้าว่าว่าสีแสงไอ้นี่
โน่นหน้าต่างตรงนี้ นี่หน้าต่างตรงนี้
โอ้แสงไปหมดอือฮึ
ปิดตรงนี้เหรอ
ใช่ หน้าต่างน่าจะเป็นตรงนี้
หรือจะปิดให้
ปิดแสงหวะ
จ้ะ
แสง
บอข่อยว่าแสง
แสงมันเข้าทางนี้
ใช่เหรอ
แสงพระอาทิตย์มันเข้าทางนี้
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเด้อเดี๋ยวเบิ้ง
แม่นความพี่อยู่ แม่นอยู่
นั่นไง
no
โอเค
หน้าต่างโน่น
no หน้าต่างนู้น
เอาไหนได้ลูก
ถ้าถ้าปิดหมดช่างก็ไม่เห็นทำเล็บ
พอพอพอโอเคพอโอเค
ไม่ต้องปิดหมดหรอกตรงนี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองปิดเบิ้งเบิ้งเด้อ
เราต้องหามุมกล้องนะคะ เราจะได้สวย
สวยอยู่แล้วจะสวยขนาดไหน
ๆ เห็นไหม เห็นไหม โอ้พี่ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้
เอาลงสินั่งสิ no no นู่นอันนู่นอันนู่น
ใช่ไหม
โอ้ยมีต้นมะม่วงบะล่มเลย
เออ
น้ำดอกไม้ด้วยน่ะ
นี่ไง
เอาฝั่งนี้
อันนั้นเปิดได้เลย
โอเค
เย้น้ำดอกไม้เหรอคะน่ะ
จ้ะ
ว้าว ต้นหนูก็ติดหนึ่ง พี่อยู่นี่โดนยังจ้ะนี่
ต้นพี่
สามสิบเจ็ดปีแล้วมั้ง
ปาดโต
บ้านหลังเนี้ย
ไม่เคยย้ายไปไหน
มาอยู่นี่กะหลังแรกก็อยู่นี่เลย
ว้าว
ไม่ไปไหนเลย ไม่เหมือนหนูย้ายเลยย้าย
เหมือนพี่แหละพี่หลังแรกเหมือนกัน
เอ้ยบางคนอ่ะ
อาดลาดอยู่
พี่พี่นี่รู้จักเลยนะว่านี่ที่นอนเขาเนาะ
เข้าใจแบบเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรเขาต้องนอนพี่ต่อยอ่ะอือฮึ
เออมานั่งเฝ้าคนอ่ะ
อ่าฮะ
นั่งเฝ้าอย่างนี้
มานั่งเฝ้าคน เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็สีเมอย
พี่มือเล็บหนูอาจสิดำแน่เด้อค่ะ เพราะว่าหนูเฮ็ดสวน
บ่เป็น บ่เป็นอย่าง
ต้องขอโทษขออภัย
จ้ะเดี๋ยวเอามือสบายมือก่อน
อันมาเล่นกับพี่เพิ่นนะคะ แต่ว่าก็เลยมาขอให้เพิ่นเฮ็ดเล็บให้
อืม
มาขอให้เพิ่นเล็บให้เฮ็ดเล็บให้พี่ต่อยอย่าเปิดเพลงเด้อจ้ะ
Let's pick an outfit that embraces the new season.
Whatever you say be careful บ่เป็นอย่างดอก จะได้พูด
มาเล่นกันก็เลยเฮ็ดเล็บให้อ่าฮะอ่าฮะ
มาเล่นก็เลยเนี่ย ก็เลยมาขอร้องพี่เฮ็ดเล็บให้
อ่าฮะ อือฮึ
พี่ต่อยเพิ่นพามามารู้จักพี่พี่
มาเยี่ยม มาเยี่ยมเพิ่นซื่อ
มาเยี่ยม พี่หนูจำชื่อพี่บ่ได้อีกแล้ว
พี่อุบล
พี่อุบลโอ้ยคนอุบลตัวนี้
ๆพี่อุบลเพิ่นคนอุบล
พี่อุบลแต่ว่าบ่แม่นคนอุบลค่ะเป็นคนลพบุรี
คนลพบุรีอือฮึ
คนลพบุรี
คนลาวลพบุรีค่ะ
ลาวพวนลพบุรี
ลาวพวนลพบุรี แต่ชื่ออุบลนะจ๊ะ
อือฮึ
แต่ว่าคนมาเฮ็ดเล็บนี่เป็นคนอุบลเด้อค่ะ
อืม
สาวอุบล เมืองดอกบัวงาม
สาวอุบลสาวสกลนครน่ะ ผิวสีเนี้ย
เหรอคะ
เขาเรียกถ่ายรูปขึ้นเขาเสียเรียกว่าผิว ผิวดอกมะเดื่อ
อันนี้ที่ว่าดอกบักเดือป่ะจ้ะ
อือฮึ
เพื่อนผิวดำเนาะ
คนงามอือ
ติเขาเอิ้นผิวดอกบักเดือบ่เนี่ย
เขาเอิ้นคนงาม
โอ้ หนูก็บ่รู้ว่าผิวหนูงามเป็นดอกบักเดือเนาะเนี่ย
อือฮึ
อ้าว เขาบอกว่าเขาช้อนตะส่วนตะกแตนในในข้าวกับครอบครัวปะนะมันคือส่วนใดตะกแตนในในต้นเขา
หนูก็บ่
ฮะ
บ่รู้หนูก็เพิ่งรู้
ต้นเขาบ่พังหมดหรอกไปสวนตะกแตนในในนา
อู้บ่เคยเจอแบบนี้ดนแล้วค่ะ
นี่แหละเฮ็ดแบบไทยเลยล่ะนี่ป้าก็เรียนมาจากแบบไทยเลยมาจากเมืองไทยเลย
บ่ต้องแช่น้ำแม่นบ่จ้ะ
แช่สิอือฮึ
อ๋อ
เมืองไทยเขาไม่แช่น้ำเหรอ
แช่ค่ะ อันพี่เพิ่นเรียนมาจากเมืองไทยจ้า
โอ้ย
อาชีพกำเดิม อาชีพดั้งเดิมพี่อุบลเป็น
โอ้ยเพิ่นเรียนแต่สมัยพระเจ้าเฮาพุ่น
เฮ็ดตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาพูน
เพิ่นไปเรียนเพิ่นไปเรียนอยู่ไสเนาะกรุงเทพ
จนว่าเพิ่น จนเพิ่
เกศสย
บ่จ้ะ
นเกษียณแล้ว
าม เกศสยาม
เพิ่นเป็นเป็นนักศิษย์เก่าเกศสยามเลยจ้าอ้อ
อืมเล็บมันต้องดึง จมูกเล็บมันต้องดึง
นี่ของแท้ค่ะ อันนี้คือของแท้นะคะ
ของแท้จริง
ของแท้จริง ๆ ค่ะ
อือฮึเพจมีห้านอยู่
อ๋อ พี่เคยเปิดร้านมาก่อน
เออเปิดห้านอยู่แล้วที่นี่ มันติดกับห้าน grocery เขาเผา grocery มันก็มาลามมาห้านเฮา
อ้าว
ๆอืม
พร้อม
แถวใดคะ
เดี๋ยวไม่บี้เฮานี่แหละก้อนหนักก้อนถึงหนาแคมหันโอ้อยู่หลายปีเนาะพี่ต่อยห้านน่ะเนาะ
อืม
อ๋อ ทางเข้าค่ายทหาร
เออทางเขาค่ายทหาร ที่นี่ก็เลย พอพอร้านไฟใหม่ก็เลยเฮาก็เฒ่าแล้วเอาได้เวลาเช้าก็ไปเฮ็ดตามบ้านก็พอได้เฮ็ดอยู่ แขกผัดติดเล็บแบบนี้
อือฮึ เพราะว่าเฮ็ดคือบ่คือฝรั่งเด้
อือฮึอือฮึ
บอกให้ตัดเล็บหน่อย เพิ่นตัดแป๊บแยบๆๆๆๆๆๆโอ๊ยหนูบ่ความสิเว้า
เดี๋ยวนี้ไปหาทำเมืองไทยก็ไม่มีนะแบบนี้ไม่มี
อือฮึ
ข้างนี้หนูจกส้วมดูมันเลยเล็บบ่ยาว
จกส้วมก็ใส่ถุงมือติล่ะ
อัน
ใส่กับก็หักพี่
อันอัน ซุ่มเหมือนหมอลำเห็นไหมอีเป็ดคำสิงเป็นก่อนเพื่อนเนาะมาเล่นกันวันนั้นอะ
จ้ะจ้ะ
เสร็จมาไอ้บิ๊กเป็นแต่ไม่มาก
อือฮึ
เสร็จมาไอ้น้องลีโอเข้าโรงพยาบาล นี่น้องซีแกรมกำลังจะไปโรงพยาบาล
ติดกันพี่
มันติดแล้วมัน
คนคนไทยติด
มันเป็นแล้วมันไม่ยอมใส่แมสนั่งอยู่ในรถไปไหนมาไหนด้วยกัน
คนไทย อั่น เล่นสงกรานต์ติดหวัดเต็มบ้านเต็มเมือง
อือฮึแล้วทีนี้มันอยู่ด้วยกันนี่แทนที่จะใส่คนที่เป็นใส่แมสนะ no ก็ก็ถือว่าเออมึงเป็นกูไม่ได้เป็นก็อยู่ด้วยกันกินด้วยกัน เออ
โอ้ยมีแฮงเด้
เพิ่นมายามใดเพิ่นมีแฮงยาวๆ
อืมฮอด <laughs> บ่ได้เฮ็ดฮอดไสมีแรงแล้ว
เบิ่งว่าบ่อยากให้ไผรู้เฮ็ดเป็น เป็นรู้จักคนรู้จัก ไม่เห็นเว้าเป็นลาวเห็นเว้าลาวดอกก็เลยรับมาเฮ็ด
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ถ้าแม่นบ่แม่นคนลาวก็บ่เฮ็ดดอก อือฮึ
เพิ่นเพิ่นใจดีเด้มื้อนั้นเว้าแล้วอะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
อือฮึพี่ต่อยเว้าก็เออ
เพิ่น เว้าแล้วเพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังดอก
ฟังเสียงสับสำเนียงลาวบ่เป็นหยังเอามาเอามา อือฮึหันใจสมัยป้ามาอยู่ใหม่ๆหันตัดตัด
พี่
ตัดหนังเฮ็ดเฮ็ดของตัวเองก็บ่เป็น ตัดหนังบ่เป็นเด้แต่ก่อนหันมาเป็นอยู่นี่เด้พพยายามไงพี่ต่อย
ติ อะฮะ
ไม่รู้จะไปทำที่ไหนไง
เอ้าแล้วไป
ตัดเองอะนะ
เอ้าคิดว่าไปเรียนอยู่เมืองไทยมา
ก็เรียนเมืองไทยแหละแต่เวลาเฮ็ดของเจ้าของเนี่ยล่ะบัดนี้เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นดอก อือฮึมันตัดยากคันเฮ็ดให้เจ้าของอะ
อือฮึ อือฮึ
เห็นลงรถเพิ่นแล้วอยากอายเนาะพี่ต้อยเนาะ ลงรถเพิ่นน่ะจัดเป็นระเบียบเนาะ
เก็บทิ้งหมด
โอ้ยบ่ต้องเพิ่นมีระเบียบเรียบร้อยเรือนนี่
อืม
เก็บทิ้งหมดบ่เก็บของ
ระเบียบเรียบร้อย
บ่คือแต่เรือนพี่ตั้งแต่เข้ากะ
มี
ก็คือ
หน้าบ้านถึงหลัง
ก็คือเรือนหนู ลงรถหาหม้องย่างก็บ่มี
แต่ว่าปูนาเด้อมีลูกก็บ่มีของหลายเดะน่ะ
หือ
บ้านปูนาของหลายเดะ
โอ๊ย อยู่ในบ้านน่ะจักทุกซอกทุกมุมพี่ ทุกมุมเลย
อันอัน บ้านเพิ่นกว้างๆนะคุณอุบล
อือฮึแฮงใหญ่แฮงซื้อหลาย
อัน ต้องเออตรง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  garage ท่านก็มีทูทั้งหลายทั้งปวงเนาะ
แฮงใหญ่แฮงบ่พอ อือฮึ
แล้วก็เถิบเข้าไปหน่อยเนี่ย เป็นจนห้องเก็บ
อือฮึ
พวกกับข้าวพวกสัมภาระต่าง ๆ อีกห้องหนึ่ง
อือฮึ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาแช่
แฮงใหญ่แฮงแฮงแฮงใหญ่แฮงซื้อมา fill up space
แม่นบ่รวม บ่รวม อั่น closet เดะ closet นี่ทุกมุม โอ๊ย จักแม่นอิหยังแหน่ยัดเข้าไป โพดเกิน
Oh, you said you're not.
หนูสิเอา อั่น แถวบ้านพี่นั่นเขาเอามาให้ ไอ้ yard sale บ่พี่ แถวบ้านพี่เขาอนุญาตบ่
เขาเฮ็ดอยู่
บ้านหนูเขาอนุญาต
เฮ็ด yard sale เหรอ
จ้ะ
บ่อนุญาต
หมู่บ้านเก่าหนูบ่อนุญาต แต่ว่าหมู่บ้านนี้อนุญาต
อ๋อ อือฮึ
หนูบอกพ่อใหญ่จอนเดี๋ยวสิเฮ็ด yard sale อยู่
อือฮึ
อย่างละเหรียญสองเหรียญสามเหรียญ
อือฮึ
ดีกว่าเอาไปเก็บหมกไว้ในอันนี้
นั่นแหล้ว
ที่จริงรองเท้าก็มีแต่คู่ใหม่ใหม่เดะพี่ แต่ว่าเลาบ่ซัก มันก็เลยเบิ่งเก่า
อืม พ่อใหญ่แฮร์รี่คือกัน
บ่ซัก ใส่แล้วสี่สามเทื่อสี่เทื่อก็เอาถิ้ม
ไอ้แดงมาหาพี่สามอาทิตย์แม่งซักรองเท้าสองเทื่อสามเทื่อซักกระดอกกระเดี่ยพี่บอกแค่รองเท้าซื่อๆ
ซักเดะล่ะพี่ มันต้องซัก บ่ซักบ่ได้
พ่อใหญ่แฮร์รี่เดี๋ยวเราก็ไปยำแต่เช้าๆที่มันมีน้ำหมอกน้ำหยังน่ะ
อะฮะ
ก็เต็มหญ้านี่เต็มขอบรองเท้าเราเข้ามา เข้ามาเรือนพร้อม
อืม
ของพี่พี่พี่ไล่ไล่กวดน้ำเล่าบ่ไหวเจ้าเพิ่นนางเพิ่นเพิ่นบ่ไปใส่หรอกเพิ่นเพิ่น
อันเว้าเรื่องพื้นผัวเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังเว้าพื้นผัวฝรั่ง
เออ อ่ะฮะ นี่ปกติลุงแฮร์รี่ตื่นเช้าก็ไปแล้วสนามกอล์ฟใช่ไหมเมื่อเช้าไม่ได้ไป เพราะว่าทำทำทำกล้องหล่น แล้วก็มีนัดบ่ายสองโมง
อือฮึโอเค
ก็นั่งเนี่ย นั่งคอยกินข้าวเช้าเสร็จก็นั่งคอยเวลา บอกลูกน้อยไอ้ใต้เท้าเนี่ย ทั้งหญ้าหญ้าทั้งแครกเกอร์ ทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
พี่พี่เท้านี่ต้องแช่ก่อนไหม
แช่
ไม่ต้องถามเดี๋ยวเขาก็ช่างจะทำให้
แช่มือก่อน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวมาเริ่มเท้า
หนูคิดว่าพี่ต้องไม่ต้องแช่เท้า
no
ไม่ต้องแซ่มาเดินออกมันจะเหี่ยว
ทำ
แม่นบ่
อือฮึเริ่มมือก่อนแช่ไว้ แล้วก็มาตะไบเท้า
อ๋อ
แช่เท้า
อืม
พอแช่เท้าอันนี้ก็ในพอดี
อ๋อ
พอดีตัดอือฮึ
มีหน้าเนาะเขาเจ้าแช่ไว้จนเท้าเหี่ยว
บ่ บ่แม่นอันเวียดนามดีไปฮอดอะจุ่มจวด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 ทั้งมือทั้งตีน
จุ่มจวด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 จนเท้าเหี่ยวเออ
ทั้งมือทั้งตีน จวดจวด
เท้าเหี่ยวเบิด
อันเล็บพี่นี่เป็น spot ขาวๆเต็ม นี่คุณอุบลมาทำ
มันขาดวิตามินพี่
ฮะ
มันมันมันมีเชื้อโรคเยอะ
ที่ร้านไปทำที่ร้านเขามา
ยาล้างเล็บ ยาล้างเล็บยาล้างเล็บ
น้ำยาล้างเล็บด้วยเชื้อโรคเชื้อโรคจากไอของที่ใช้อ่ะ
อือฮึ
เนี่ยมาหาคุณอุบลแกถึงได้กลับมาให้ทำให้ใหม่ให้เก็บมากลางมือให้ดู บอกคุณอุบลนี่เป็น spot ขาวๆเลยตั้งแต่มาคุณอุบลก็เริ่มหายเนาะหายหายไปเลยเนี่ย
พี่ว่ามันเป็นเชื้อราบ่จ้ะ
นะ
เชื้อราเนาะ
เชื้อรา
จ้ะ
ไม่ที่เป็นจุดๆนะอยู่ที่ยาล้างเล็บ
อ๋อ
ยาทาเล็บด้วย
ยาทาเล็บเขาก็ใช้ยี่ห้อดีอยู่แต่ว่าไอ้ไอ้น้ำที่เขาเราเนี่ย
เอ้า มันมันสะอาดไม่สะอาด
ไม่รู้เขาใส่อะไรแต่อะไรเขาให้เราแช่
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ถ้าว่าไม่สะอาดนะเขาก็มีถุงรองรองอ่างเขานะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละหนูว่า
เขามีถุงเป็นถุงถุงใหญ่ ๆ เลยนะอะแล้วเวลาเสร็จเนี่ยเขาปล่อยน้ำออกไป แล้วก็เขาก็เก็บถุงไปแล้วก็ล้างเขาก็ล้างสะอาดอยู่นะพูดถึง
อืม
แต่ไอ้ solution ที่เขาใส่เข้าไปน้ำเนิมอะ
อืมฮึ
ของของแช่ของอะไรอะ
อืมฮึ
มัน too much.